สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการ โปรแกรม View Channel สำหรับคลิปนี้เราจะมา ทดลองทดสอบ แล้วก็ มาอธิบาย ในส่วนของ Windows Store นะครับใน Windows แปด กันเลยดีกว่า ก็จะเป็นการ รีวิว อธิบายรายละเอียดในการใช้ Windows Store ใน Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ ครับส่วนในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหน้าของ รูปร่างหน้าตาของแอป ใน แอป Windows ของ แปดจุดหนึ่ง ก็จะมีแอปให้ดาวน์โหลดมากมาย ก็จะเป็นทั้งโหลดฟรีแล้วก็ซื้อนะครับในร้านค้า ก็จะเป็นแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เราเรียบร้อย ส่วนส่วนข้างบนก็จะเป็นการจัดอันดับ แล้วก็จะมี ประเภท ของแอปนะครับ จะเรียง เรียบร้อยเลยครับ เป็น ระเบียบ Collection นี่ก็จะเป็น แบบว่าแอป เป็น แพ็คนะครับ เป็น ครบชุดที่มาพร้อมกัน อย่างพวกเกม ซอมบี้ก็จะแพ็คเป็นเกมแนวซอมบี้ทั้งหมดนะครับ ในไว้อันเดียวกัน เรื่องของ วิทยุ radio station ก็จะรวมไว้ในนี้กันหมดครับ อย่าง ดูสภาพอากาศ ก็รวมไว้หมดเลยนะครับ ก็จะ มี Account แล้วก็ My App My App ก็คือแอปของเราครับ ที่ได้ดาวน์โหลดไป My Account ก็จะมี เป็น ผู้ใช้ของเรานะครับ มี Redeem Code ก็จะเป็น ได้โค้ดมาแล้วก็ใส่ แล้วก็ Redeem มันก็จะเป็นได้แอป ได้แอปมานะครับ จะเป็นแอปเสียเงิน ถ้าเกิดหาแอป อะไรไม่เจอหรือว่า อยากจะโหลดแอปอะไรบางอย่างครับ เสียเวลาที่ต้องการจะ หา เป็นแคตตาล็อก ก็สามารถพิมพ์ได้เลยครับ อย่างว่องไว อย่าง ผมจะโหลด ไลน์แล้วกัน อ่านี่ครับ เห็นแล้วนะครับ อ่า Say hi ยัง คาราโอเกะ อย่างนี้ครับก็ จะไวกว่า แล้วก็ในส่วนของ การดาวน์โหลดวิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ สมมติว่าผมจะโหลด เอาเป็น อ่าเอาเป็น เกมเกมหนึ่งแล้วกัน อย่าง อันนี้แล้วกันแล้วครับ นี่ครับแล้วก็จะมีการจับอันดับให้คะแนนแล้วก็ ส่วนทั่วๆไป ที่ดูรูปภาพแล้วก็ กด install ตรงนี้ครับ แล้วก็รอใช้เวลารอสักครู่ กด don't add me again นี่ครับตรงนี้ครับก็จะทำการดาวน์โหลดอยู่ อ่ะครับ ก็ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ เปิดขึ้นมาเล่นเล่นได้เลย นะครับหลังจากที่รอดาวน์โหลด ใช้เวลาโหลดแป๊บเดียวครับแล้วก็ เปิดขึ้นมาสามารถเล่นได้เลยครับ ครับก็ การดาวน์โหลด แอปใน Windows แปดจุดหนึ่ง App Store ใน Windows แปดจุดหนึ่ง ก็คล้ายๆเหมือน ในโทรศัพท์นะครับ ก็ เหมือนกันหมดเลย แล้วก็ลอง อันนี้ก็ลองมาลองเล่นดูดีกันดีกว่า อายุเท่าไหร่ ผมเก้าแล้ว Easy จุง ง่ายมาก อ่าครับ ก็ เอาแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมา เรา ขอจบ การนำเสนอแอป การรีวิว App Store ใน Windows แปดจุดหนึ่ง กันไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะมาทำอะไรให้ดูอีก อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ